การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นายสงัด คำเรืองศรี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีภารกิจหลักในการพัฒนาส่งเสริมสนับสนุน การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีเขตพื้นที่บริการในจังหวัดชัยภูมิ ครอบคลุม 5 อำเภอได้แก่ อำเภอเมืองชัยภูมิ อำเภอบ้านเข้า อำเภอคอนสวรรค์ อำเภอหนองบัวแดง และอำเภอภักดีชุมพล มีโรงเรียนในสังกัด 223 โรงเรียน นักเรียน 32,070 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 2,202 คน โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 มีการกระจายอำนาจโดยการสร้างเครือข่ายการบริหารจัดการในรูปแบบศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาจำนวน 20 ศูนย์ นำทีมบริหารงานโดย นายนิวัฒน์แก้วเพชร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 ร่วมกับรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้แก่ ดร.สมัติ อาบสุวรรณ รับผิดชอบดูแลงานกลุ่มอำนวยการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา 10 ตำรวจโทจรัญชูชื่น รับผิดชอบดูแลงานกลุ่มนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษา และกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา นายสงัด คำเรืองศรี ผู้รับการประเมิน รับผิดชอบดูแลงานกลุ่มนโยบายและแผน กลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกลเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มต่างๆจำนวน 10 คน ร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาผ่าน CPM1 Model ชัยภูมิ 1 เป็น 1 โดยกำหนดวิถีคุณภาพในการปฏิบัติงานร่วมกันคือ บริหารจัดการเป็นหนึ่งเพื่อให้เกิดเป้าหมายที่เป็นหนึ่งให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และความเป็นท้องถิ่นจังหวัดชัยภูมิดังนี้ O Opportunity โอกาสทางการศึกษา เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ มีกองทุนช่วยเหลือนักเรียน ติดตามเด็กออกกลางคัน และจัดการศึกษาด้านอาชีพเพื่อการมีงานทำ P Performance ประสิทธิภาพ บริหารจัดการด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศ เพิ่มความเข้มแข็งของศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษา 20 ศูนย์ กระจายไปยัง 5 อำเภอ Q Quality คุณภาพการจัดการศึกษา พัฒนาสู่มาตรฐานการจัดการศึกษาที่เป็นหนึ่ง ด้านวิชาการ กีฬา ดนตรี ศิลปะ และนาฏศิลป์ ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning วิทยาการคำนวณ เติมเต็มคุณลักษณะด้วยกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี S Safety ความปลอดภัย ดูแลเรื่องความปลอดภัย ห่วงใยเรื่องอุบัติเหตุ การจมน้ำเสียชีวิต พฤติกรรมรุนแรง การกลั่นแกล้งรังแก ยาเสพติด อบายมุข อาชญากรรมทางไซเบอร์ และการค้ามนุษย์ ทั้งหมดนี้เพื่อเป้าหมายการพัฒนา ชัยภูมิ 1 เป็น 1 เพื่อการบริหารและการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 มีการดำเนินงานตามภารกิจ 4 ด้านดังนี้ ด้านวิชาการ ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส เปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู เปลี่ยนครูเป็นโค้ช เปลี่ยนศึกษานิเทศเป็นโค้ชของครู และเปลี่ยนทุกที่ให้เป็นโรงเรียน ความท้าทายในการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในสถานการณ์โควิด -19 เท่านั้น แต่เป็นการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง และเกิดคุณภาพสูงสุด โดยมีการบริหารจัดการกระชับหลักสูตร ปรับให้สอดคล้องกับสถานการณ์โควิด -19 โดยครูต้องระบุเนื้อหาจำเป็นของแต่ละช่วงวัยที่สอดคล้องกับพื้นที่ และให้ครูมีอิสระในการจัดการเรียนรู้เนื้อหาส่วนต่างๆ ตามความเหมาะสม ซึ่งจะนำไปสู่การจัดการเรียนรู้ทั้งทางด้านความรู้ ทักษะ เจนตคติ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ พร้อมทั้งสามารถบูรณาการข้ามวิชาหรือในวิชาเดียวกันได้ เพิ่มความยืดหยุ่นของโครงสร้างเวลาเรียน และความหลากหลายของรูปแบบการเรียนรู้ โดยคำนึงถึงพัฒนาการทางด้านร่างกาย และพัฒนาการทางด้านสังคมของผู้เรียน ให้เรียนรู้ด้วยตนเองที่บ้าน จากการทำใบงาน ชิ้นงาน และการค้นคว้าด้วยตนเอง โดยมีการประเมินการจัดการศึกษา เพื่อให้ครูทราบถึงกระบวนการเรียนรู้ของเด็ก และสามารถ feedback กับเด็ก และปรับแผนการเรียนรู้ได้ตรงตามสถานการณ์ โดยครูเปิดโอกาสให้เด็กย้อนคิดถึงกระบวนการเรียนรู้ของตนเอง เข้าใจตนเอง วางแผนการเรียนรู้ของตนเองร่วมกับผู้ปกครองและครูได้ ทั้งนี้คุณภาพการศึกษาที่เด็กจะได้รับในแต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกัน จึงใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพื่อลดภาระครู เช่นใช้ระบบ Google Classroom ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ซึ่งจะทำให้เขตพื้นที่การศึกษาสามารถติดตามและให้การสนับสนุนโรงเรียนได้ตรงตามความต้องการมากยิ่งขึ้น ด้านงบประมาณ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ แผนปฏิรูปประเทศ นโยบายรัฐบาล นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และจังหวัดชัยภูมิ ตามหลักการความสัมพันธ์เชิงเหตุและผล ในการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีการจัดสรรและการบริหารจัดการงบประมาณอย่างเป็นระบบ มีความถูกต้องเป็นปัจจุบัน โปร่งใส ตรวจสอบได้ และมีระบบตรวจสอบภายในที่เข้มแข็ง ด้านการบริหารงานบุคคล มีการส่งเสริมพัฒนา ยกย่องเชิดชูเกียรติ ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความเป็นมืออาชีพ มีวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ สามารถปฏิบัติงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างมีประสิทธิภาพ และมีความก้าวหน้าในวิชาชีพ และไม่มีบุคลากรที่ได้รับการลงโทษทางวินัย ด้านการบริหารทั่วไป มีระบบการบริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศที่มีประสิทธิภาพ มีการจัดทำสำมะโนประชากรวัยเรียนที่จะเข้ารับการศึกษาในเขตบริการของสถานศึกษาเป็นปัจจุบัน มีการบำรุงรักษาอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมในสำนักงานเขตพื้นที่ให้น่าดู น่าอยู่ น่าทำงาน มีระบบควบคุมภายในตามหลักเกณฑ์วิธีการที่กำหนดอย่างชัดเจน มีกองทุนสวัสดิการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อช่วยเหลือ แก้ไขและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับบุคลากรที่ประสบปัญหาต่างๆ พร้อมทั้งได้รับความร่วมมือจากบุคคล หน่วยงาน สถาบัน องค์กรภาครัฐ และเอกชนเข้ามาระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ การดำเนินงานตามภารกิจทั้ง 4 ด้าน นายสงัด คำเรืองศรี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 เป็นหนึ่งในทีมบริหารที่ร่วมกันขับเคลื่อนการบริหารจัดการให้บรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมายอย่างมีคุณภาพ จนเกิดภาพความสำเร็จอย่างภาคภูมิใจ ดังนี้ การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก ปีงบประมาณ 2564 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 ได้ดำเนินการส่งเสริม สนับสนุนการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก ในรูปแบบการรวมสถานศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 3 โรงเรียน และการเลิกสถานศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 2 โรงเรียน การส่งเสริมการจัดกระบวนการเรียนรู้ รูปแบบ DLTV สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 1 ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ กับวิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ ภายใต้ชื่อ DLTV CPM1 and Fix It Center เพื่อร่วมกันดำเนินงานให้บริการซ่อมอุปกรณ์รับสัญญาณดาวเทียมของโรงเรียนในโครงการการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV รางวัลเกียรติบัตรระดับทอง ลำดับที่ 2 ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2564 ระดับเขตตรวจราชการที่ 13 รางวัลส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมลูกเสือดีเด่นแห่งชาติ ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ประจำปีงบประมาณ 2564 อยู่ในระดับ A คะแนนรวม 93.73 มีพัฒนาการสูงขึ้นจากปีที่ผ่านมา ผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2563 เพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา 2562 ทั้งสองด้าน คะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 3.92 ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2563 เพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา 2562 ทั้ง 4 กลุ่มสาระ มีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 3.58 ผลสำเร็จของสถานศึกษา ครูบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด ที่มีผลงานเชิงประจักษ์ ได้รับรางวัลระดับชาติ รางวัลครุสดุดี 8 รางวัล รางวัลทรงคุณค่าสพทโอเบกอวอร์ด 3 รางวัล รางวัลครูดีในดวงใจ ประเภทครูผู้สอน 1 รางวัล รางวัลสถานศึกษา โครงการอาหารกลางวันต้นแบบ 2 รางวัล รางวัลโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล 3 รางวัล รางวัลสถานศึกษาแบบอย่างคุณภาพดีเด่น ระดับภาค 2 รางวัล และรางวัลพฤหัสบดี 4 รางวัล